คุณผู้ชมครับหรือว่านางยักษ์กาขาวจะกลืนน้ำลายตัวเองกลับคำพูดอย่างที่เขาได้ลั่นวาจาเอาไว้ว่าชีวิตยักษ์นี้น่ะเขาขอกินเนื้อมนุษย์อย่างเดียวไม่จับเอามาเป็นคู่ครองเด็ดขาดเพราะว่ามันเสียชาติยักษ์ครับซึ่งในคลิปที่แล้วนะครับดินก็ชวนวิเคราะห์กันว่าใครล่ะที่จะเป็นนางยักษ์ที่สาปพระธิดาพิกุลทองระหว่างสองยักษ์นี้ดินก็บอกว่าน่าจะเป็นนางยักษ์การนินนะครับด้วยจากการติดตามละครและแรงจูงใจที่มีต่อพระโอรสพิชัยมงกุฎส่วนนางยักษ์กาขาวนะครับน่าจะไปปิ๊งปังกับผู้ชายคนใดคนหนึ่งหรือไม่ซึ่งเสียงส่วนใหญ่ในคลิปที่แล้วที่มาร่วมแสดงความเห็นพูดคุยกันนะครับก็บอกงี้ครับคือส่วนหนึ่งก็มองว่าเป็นยักษ์กานินมองจากการติดตามละครเหมือนอย่างที่ดินบอกนั่นแหละแต่ว่าอีกเสียงส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ด้วยนะครับมองว่าเป็นนางยักษ์กาขาวเพราะไปเห็นตัวอย่างจากที่มีการเปิดเผยมาก่อนหน้านี้ในช่วงของการโปรโมทละครเจ้าหญิงพิกุลทองนะครับมันจะมีฉากหนึ่งที่ตัวของนางยักษ์เนี่ยแปลงเป็นพระธิดาพิกุลแล้วนะครับแล้วบีบ บีบไอ้ลูกสีเหลืองๆน้ำนี่กระจายเลยนะครับจากนั้นก็คืนร่างซึ่งถ้าเกิดได้สังเกตดูนะครับจะเห็นว่าไอ้ตอนที่เขาคืนร่างเนี่ยมันก็ลักษณะเหมือนนางยักษ์แหละแต่ก็ดูไม่ชัดว่าเป็นนางยักษ์ตนไหนนะครับเพราะว่าภาพตัดไปไวมากแต่ที่เห็นได้ชัดคือพื้นที่เขายืนมันเป็นพื้นหญ้าครับคุณผู้ชมแต่พอตัดมาเนี่ยจะเห็นว่าเป็นนางยักษ์กาขาวนะครับลักษณะบาดเจ็บหนักเลยแต่พื้นที่เขาอยู่มันเป็นพื้นทรายมันเป็นคนละจุดกันฉะนั้นดินก็เลยยังไม่ขอสรุปนะครับด้วยการวิเคราะห์ในคลิปที่แล้วที่บอกว่าเป็นนางยักษ์กานินก็ด้วยจากการดูละครและแรงจูงใจแต่ว่าถ้าเกิดดูจากตัวอย่างที่โปรโมทออกมาโหมันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมโอ้เสียงรถไฟดังมากๆเลยครับคือมันมีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าจะเป็นนางยักษ์กาขาวหรือไม่แต่ว่าถ้าเกิดให้ฟันธงให้สรุปเลยดินขอยังไม่สรุปด้วยจากภาพนั้นคือถ้าเป็นโปรโมทอ่ะมันก็ ก็มีการมีการตัดแบบว่าฉับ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 ได้ไงตัดให้ไวให้น่าสนใจนะครับแล้วก็ถ้าดูจากพื้นมันก็เป็นคนละพื้นกันก็เลยยังไม่ขอสรุปณจุดนี้นะครับแต่ว่าคลิปนี้ก็จะวิเคราะห์ต่อแหละว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็นนางยักษ์กาขาวมันเป็นได้ไหมมันก็เป็นได้ครับคุณผู้ชมเพราะว่าตัวของพญานาคนาคราชก็ได้ส่งสัญญาณมาถึงยักษ์สุรกาศแล้วนะครับที่บอกว่าที่เขาถามว่าพวกนางเนี่ยรวมถึงนางยักษ์กาขาวด้วยหรือเปล่าจริงๆเขาจะไม่พูดถึงยักษ์กาขาวด้วยก็ได้เพราะว่ายักษ์กาขาวไม่ได้ชอบมนุษย์และไม่มีแรงจูงใจที่จะไปชอบไปรักเลยเด็ดขาดแต่ว่าพอถามแบบนั้นนะเท่ากับว่าเออมันเริ่มส่งสัญญาณมาละต้องเป็นไปตามเวรปล่อยไปตามกรรมและอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวของนางยักษ์กาขาวที่ประกาศชัดออกมาแล้วว่าเขาจะไม่เอามนุษย์มาเป็นคู่ครองคือตอนที่เขาพูดออกมาดินรู้สึกแปลกๆเลยรู้สึกเลยว่าคือยักษ์ตนนี้พูดออกมาแล้วอะเขาน่าจะทำไม่ได้ใครที่ลั่นวาจาไว้ชัดขนาดนี้หลายต่อหลายครั้งก็มักจะทำไม่ได้ซึ่งมันก็อาจจะเกิดกับยักษ์ตนนี้เหมือนกันทีนี้ถ้าเกิดเป็นเขาที่ไปสาปพระธิดาพิกุลก็เท่ากับว่า มันจะยังคงเป็นเค้าโครงเดิมอยู่อย่างที่มีการเปิดเผยออกมาก่อนหน้านี้นะครับแต่มันก็มีหลายจุดที่ยังทำให้ดินฟันธงหรือว่าสรุปชัดไม่ได้เพราะอะไรคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยตัวนางยักษ์กานินเขามีแรงจูงใจคือพระโอรสพิชัยมงกุฎใช่ไหมครับแต่ที่ผ่านมานะครับในละครเจ้าหญิงพิกุลทองและพิกุลทองเนี่ย นางยักษ์มักจะไม่โผล่ให้พระโอรสเห็นก่อนนะครับคือเขาจะมาด้อมๆมองๆเห็นละแต่เลือกที่จะไปปรากฏให้พระธิดาพิกุลทองเห็นก่อนแล้วสาปพระธิดาแล้วก็เข้าไปสวมรอยเลย จะเป็นในรูปแบบนั้นแต่ว่านางยักษ์กานินเนี่ย เขาโผล่มาให้พระโอรสพิชัยมงกุฎเห็นแล้วจับตัวก็จับมาแล้วเห็นหน้ากันไปแล้วแล้วนี่ยังจะตามไปที่บ้านเมืองของเขาอีกนะครับคุณผู้ชมฉะนั้นมันยากแล้วในการที่จะปลอมแปลงเขาอาจจะถูกจัดการจนบาดเจ็บหนักหรือว่าอาจจะถึงขั้นตายเลยหรือเปล่าแล้วยักษ์กาขาวก็มาจัดการแทนแต่อย่างที่ดินบอกครับดินก็ยังสรุปไม่ได้อีกเพราะว่าเมื่อเห็นฉากนี้เป็นฉากที่ร่างแปลงสองร่างมาคุยกันลักษณะเป็นผู้หญิงทั้งคู่เลยนะครับแล้วเขาก็คุยกันบอกว่าเนี่ยเกือบจะเสียเรื่องแล้วเกือบทำเสียเรื่องแล้วซึ่งมันดูเหมือนลักษณะเป็นคือไม่ใช่ยักษ์นายกับยักษ์บ่าวคุยกันอะแต่เหมือนเป็นยักษ์นายกับยักษ์นายคุยกันหรือว่านี่จะเป็นยักษ์กานินและกาขาวหรือว่าในเวอร์ชันนี้เขาจะมาร่วมกันทำภารกิจบางอย่างร่วมมือกันในการกระทำในครั้งนี้หรือเปล่ามาติดตามกันนะครับซึ่งถ้ามองดูบางคนก็บอกว่านางยักษ์กาขาวยังไม่เห็นพาวรถชัยมงกุฎหรือเปล่าเลยยังไม่ปิ๊งปังพอเห็นแล้วเดี๋ยวจะกลับคำพูดที่จริงเขาเจอกันแล้วนะครับดินก็ได้ย้อนไปดูครับมันจะมีฉากที่นางยักษ์กานินเนี่ยจับพระโอรสมาแล้วก็พยายามที่จะเอากลับบ้านเมืองแต่ว่ายักษ์สุรกายเนาะสุรกาศกับเออดินพูดผิดหรือเปล่าสุรกายสุรกาย กับตัวของนางยักษ์กาขาวมามาห้ามไว้แล้วเขาก็เห็นแล้วเขาเห็นแล้วอยู่ในมือเขาเห็นแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าก็ไม่ได้มีความรู้สึกปิ๊งปังเพราะถ้าเกิดเขาจะปิ๊งเขาปิ๊งไปนานแล้วนะครับจะบอกว่าพระโอรสไม่ได้ใส่ชุดพระโอรสก็เลยไม่ปิ๊งหรือเปล่าก็ไม่น่าจะใช่เพราะว่าตอนนั้นน่ะที่เห็นกันน่ะคือก็เห็นหน้าเต็มๆไปแล้วอ่ะแล้วพระโอรสก็สาดแสงปล่อยพลังใส่ก่อนที่จะหนีไปฉะนั้นเวอร์ชันนี้น่าติดตามจริงๆอย่าพลาดอย่ากระพริบตาเลยนะครับคุณผู้ชมอาจจะเป็นทั้งสองนางยักษ์กานินและกาขาวด้วยก็ได้หรืออาจจะเป็นยักษ์ตนใดตนหนึ่งที่มีส่วนสำคัญแต่ถ้าณวันนี้นะครับคือวิเคราะห์คลิปที่แล้วก็คือคลิปที่แล้วแต่ว่าวิเคราะห์คลิปนี้ก็จะเป็นความคืบหน้าต่อเนื่องดินก็ยังไม่ขอสรุปเลยมันเป็นไปได้ทั้งสองหรือว่าทั้งสองอาจจะร่วมมือกันหรือไม่อันนี้ชวนมาติดตามกันแต่ถ้าอย่างที่ถามกันที่ถกเถียงกันมาอันนั้นน่ะสนุกเลยครับคุณผู้ชมเพราะว่าเราได้มาวิเคราะห์แล้วก็ได้ติดตามละครร่วมกันฉะนั้นชวนติดตามละครเจ้าหญิงพิกุลทองนะครับเวอร์ชันนี้อย่าพลาดจริงๆอย่ากระพริบตาอย่างที่ดินบอกครับตื่นมาดูสดๆทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาทางหน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า และดูย้อนหลังได้ที่ YouTube ช่อง สามเศียรเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับวันนี้เริ่มต้นวันวันใหม่นะครับวันที่หนึ่งเมษายนขอให้เป็นเดือนที่ดีของคุณผู้ชมทุกคนนะครับเข้าสู่เดือนที่สี่ของปีแล้ววันนี้ดินไปแล้วเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ